อืม กำลัง กำลังน่าปล่อยไว้อีกจักหน่อย แต่ก็กลัวมาไม่ทันเขา กำลังจะใหญ่ มันจะใหญ่ได้อีกเยอะอยู่จ้ะ เก็บออกจักหน่อยเนาะ พอให้มัน พอให้มันห่างๆ มันจะได้ดอกบานๆใหญ่ๆ คนอื่นจะได้มาเก็บ <laughs> เราแบ่งกันกิน เราแบ่ง โอ้แตก ดอกนี่แตกเลย มัน มันเปราะมากเลยจ้ะ อ่ะ เอาออกอีกสักดอกนึง อึ๊บ ค่อยๆ ค่อยๆ อืม เปราะมาก งัดออกมาอย่างนี้เลย โอ้ยดู หักไปแล้ว นี่ดอกนี่แตก เฮ้ย ยังน้อยอยู่เลย เอาไว้แล้วกัน เป็นไงเป็นกัน เขาจะมาเก็บก่อนก็เรื่องของเขา เก็บไปบ่นไป นี่ก็เอาได้ดอกหนึ่ง พวกนี้ยัง ยังน้อยอยู่อ่ะ ปกไว้ก่อน จะได้ชุ่มชื่น ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวดอกมันจะหัก มันจะหัก มันจะแตก เอ้ย หักขึ้นได้ อืม หัก โอ้ย หลุดเลย ว่าจะแบกดูเฉยๆว่าดอกใหญ่ไหม แต่โคนมัน โคนมันโยกแล้ว ก็เอาซะเลย โอ้หัก <laughs> หักเงาหลุดหลุดขา เอาไว้ให้เป็นแนวแล้วกันเนาะ ไว้ให้เป็นเชื่ออยู่ตรงนี้ ยิ่งแต่เขาว่าคนไทยไปเก็บตรงไหนดับแนวตรงนั้น เสียงหายใจแรง เป็นหอบหอบ ปอดไม่แข็งแรง อึ๊บอึ๊บ โอ้แตกแตก ดอกนี้เหมือนจะหักเลย ดอกนี้ก็ กำลังจะใหญ่ไม่ใหญ่ อ้าวเก็บไปเถอะเนาะ กำลังกินกำลังอ้อๆ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ตรงที่เก็บง่ายๆเด้อจ้ะ มุดเข้าไปในกิ่งไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดอกนี้ได้ไหม พอได้ ดอกนี้ยังเล็กเอาไว้ก่อน อืม ได้ทั่วก้นตะกร้าแล้วนะ อีกอีกโอ้ยโอ้ย กิ่งไม้จะทับแตก ค่อยๆแบกกิ่งไม้ออกก่อนจ้ะ ดอกมันบอบบางมาก เอาขาดันกิ่งไม้ไว้ แล้วก็ค่อยๆเก็บ แล้วเราเอาไปตัด ตรงขามันออก ไม่หน่อยนึง ปีนี้ ปีนี้ก็โชคดีอยู่นะ มีเวลาตรง มีเวลาหยุดตรงเห็ดกำลังออกพอดีเลย ยังน้อยอยู่ ปลูกไว้ก่อน มันจะได้ไม่แห้ง เผื่อฝนไม่ตกให้อีกนะ ดอกนี้เก็บไว้ก่อน อืม ตรงนี้ก็ไม่ใช่ย่อย เบื่อกันไหมนะ มีแต่คลิปเก็บเห็ด ปีนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่างานเยอะจ้ะ งานอยู่ที่บ้าน พอดีซื้อบ้านมาใหม่ก็เลย ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน แล้วก็หยุดไม่ค่อยตรงกันกับแฟนด้วย ก็เลยยังไม่ได้วางแผนไปเที่ยวไหนกันจ้ะ ทะลงทะเลก็ไม่ได้ไปเลย ก็เลยได้เข้าป่านี่แหละจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูดูไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวได้ไปเที่ยวจะเอาเก็บภาพสวยๆมาฝากจ้ะ ตอนนี้ดูการเก็บเห็ดไปก่อนนะคะ เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปู มันชอบเกิดตามป่าสนที่มีต้นเบี้ยขึ้นมาด้วย ต้นเบี้ยเป็นต้นไม้ขาวๆเนี่ย ต้นแบบนี้ อืม เขาว่าใบมันจะเห็ดมันชอบ อันนี้น้อยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็มีคนอื่นมาเก็บ <laughs> แต่เราก็จะมาเห็นแก่ตัวไม่ได้เนาะ จะเห็นแก่ตัวจะเก็บไปสมดก็ มันก็ไม่ดีอ่ะ ก็ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน มันจะได้เต็มปากเต็มคำกว่านี้ ถึงคนอื่นจะมาเก็บก็ให้เขาได้กินเบิ่งเถอะ อุ๊ย คนเราคิดไม่เหมือนกันจ้ะบางคนเขาจะแบบเก็บให้หมดเลยไม่ต้องไม่ต้องให้เหลือให้ใครมาเห็น ให้เขามารู้ว่าตรงนี้มีเห็ดอะไรเงี้ยนะ แต่เราไม่ไม่ขนาดนั้นดีกว่า เราเอาพอดีๆ ฝรั่งเขาก็จะเก็บแค่พอกินจ้ะ เขาจะไม่โลภมาก เขาจะไม่ห่วงขาย เออ แต่ก็มีบางคนแหละ ก็มีฝรั่งบางคนเขาก็เก็บขายเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บแค่กิน เราคนไทยขยัน กินด้วย ขายด้วย แต่ว่าเราเป็นคนละเอียดเกินจ้ะ ถ้าจะขายเราต้องเอาไปปัด ปัดเศษดินเศษอะไรออกหมด ให้หมดเกลี้ยงเลยนะ แล้ว แล้วค่อยเอาไปขาย ขายแบบเกลี้ยงๆ ถ้าเราเป็นคนปัดหยาบๆไม่เป็นอะอย่างบางคนเขาก็ปัดถ้าเศษใหญ่ๆ เศษที่มันดูน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรเงี้ยเนาะ เศษน้อยๆเขาก็ปล่อยไว้เบิ้งก็ได้อะไรเงี้ย แต่เราปล่อยไม่ได้ไง เห็นเศษทรายนิดเดียวเราก็ปล่อยไม่ได้ <laughs> เราก็ต้องปัดทุกเม็ดมันก็เลยเสียเวลาจ้ะ เสียเวลากว่าตอนมาเดินหาเก็บเห็ดอีกแอนมาเก็บวันหนึ่งก็ปัดก็เป็นวันเหมือนกันจ้ะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ขายสักเท่าไหร่ มีมีช่วงที่ว่าเห็ดเยอะๆ กินไม่ทันก็ก็ขายเบิ้งอยู่จ้ะ เราเราขายแบบปัดหยาบ ปัดทำความสะอาดแบบหยาบๆอ่ะนะอึ๊บโอ้ยนอนนตรงก็มี ปัดแบบหยาบๆแล้วแล้ว ก็ขายถูกกว่า ก็ขายถูกกว่าคนที่เขาปัดละเอียด อย่างคนปัดละเอียดขายโลละสองร้อยเราก็ขายโลละร้อยห้าโลละร้อยอะไรเงี้ยไม่ไม่ทันปัด แค่เก็บเศษใบไม้ เก็บเศษอะไรออกอะนะ แต่เราก็อดไม่ได้อยู่ดีแหละ เราก็ปัดจนเกือบเกลี้ยงแล้วแหละ จนเกือบเหมือนที่เขาขายโลละสองร้อยแต่เราขายร้อยเดียว คนก็คนก็ชอบอยู่จ้ะ ฝรั่งเขาก็อยากประหยัดเหมือนกันเนาะเขาอยากกินแต่เขาก็อยากได้ถูกๆไง เขาก็มาซื้อเยอะอยู่ พูดได้ไหมเนี่ย พูดเรื่องขายได้อยู่ดอกมั้งเนาะอืมอึบอึบอึบฮึบโอ้อืมอืมอืมเอาตัดขาเด้อจ้ะทีนี้ นี่กองนี่กองนึงนี่กองนึงนี่กองนึงนู่นอีกกองนึงฮ่าม่วนกุ๊บ